เออ
ทำไมช่วงนี้ดูผอม
ไม่สบายไงใช่
อืม
ก็ ไม่ค่อยได้กินค่ะใช่
ไม่อยากเอง
มันไม่มีรสชาติแล้วมันก็ไม่ได้แบบ
ไม่รับรู้รสเลย
ใช่ ได้รสน้อยนิดหนึ่ง
น้ำหนักลงเยอะไหมคะ
ลงไป2-3โลค่ะ
คิดว่ามันผอมไปไหม
ผอมอยู่แต่ก็พยายามกินอยู่ค่ะ
อืมมีคน
ไปหาหมอมา
ใช่
ทักเยอะไหมว่าดูผอมลงเยอะมาก
ทักตลอดค่ะมินก็แบบพยายามจะทานมากขึ้นอืม
ไปหาหมอมาเป็นไงบ้างครับมีน
ก็ดีค่ะก็ปกติก็ไปนอนเล่นในโรงพยาบาลวันหนึ่ง
เลย
<chuckles> ค่ะ
ตกลงเป็นยังไงเขาบอก
ใช่ก็เป็นติดเขาเรียกว่าอะไรนะไวรัสค่ะเป็นไวรัส
อืม
ใช่
จะมีอันตรายไหมคะ
ไม่มีก็นอนให้น้ำเกลือปกติค่ะก็รออาการดีขึ้นก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง
แต่คือเราก็ไม่มีเวลาพักต้องถ่าย
ก็วันนั้นจริงๆคุณหมอก็ให้ admit เพราะว่ากลัวว่ากลับบ้านแล้วจะไม่นอน
อืม
ก็บอกว่านอนดีกว่าค่ะอะไรอย่างเงี้ย
จะหาเวลาพักยาวๆไหมคะชาร์จแบตให้ตัวเอง
ก็จริงๆก็เดี๋ยวก็คงมีเวลาค่ะใช่ก็รอปิดกล้องละครอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไปพักผ่อนกับครอบครัว
อืมอีกนานมากกว่าจะปิดกล้อง
ก็
คิว
ใกล้แล้วนะคะใช่
จริงๆแล้วตอนหยุดไปวันหนึ่งมันกระทบกับงานเยอะไหมครับ
ก็เยอะเหมือนกันวันนั้นก็มีแบบโอ้โฮมีพี่ๆมาที่โรงพยาบาลเต็มเลยค่ะมาเลื่อนคิว <coughs> เลื่อนคิวถ่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
จะวุ่นวายวันนั้น
ว่าหลังๆนี่เราเครียดใช่ไหมคะมี
เราเครียด
ก็ค่อนข้างเครียดเพราะว่าจริงๆ schedule มันเต็มทุกวันแล้วก็สมมุติว่าเราหยุดหรือว่าแบบพักผ่อนไป1วันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการคลาดเคลื่อนในเรื่องของการถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีแบบเหมือนกองมีการ เตรียมทีมงานไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะแต่ว่าก็พยายามชดเชยในส่วนที่ทำได้เร็วที่สุด
เครียดกับข่าวอะไรมีส่วนไหมคะ
โอ้ไม่มีเลยค่ะไม่มีค่ะใช่ก็น่าจะเป็นเรื่องการพักผ่อนน้อยมากกว่าอืม
หวานใจมาช่วยดูแลส่งยาส่งข้าวบ้างไหมคะเรา
ครับหลาย
ใครคะ
ป่วยอย่างนี้หวานใจเรา
บอส
อ๋อไม่มีไม่ได้คุยกันแล้วค่ะใช
ไม่ได้คุยกั่นนานแล้วยัง
ก็สักพักแล้วค่ะเขาก็กลับไปเรียนก็เรียนปกติของเขา
ด้วยเหตุผลอะไรอ่ะ
คืออันนี้ไม่คุยเลยเหรอ
อันนี้คือแบบ
ก็เป็นเพื่อนกัน
อืม
ปกติค่ะก็ให้เกียรติกันเหมือนเดิม
เหมือนว่าห่างกันกว่าเมื่อก่อน
อันนี้คือคุยกัน
ใช่เพราะว่าจริงๆเราก็ มันก็ long distance เนาะใช่เราก็เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็เรื่องของการทำงานเราด้วยอืม
ก็คือคุยกันด้วยดีว่าเออแยกย้ายกันทำงานเรียน
ก็ยังเหมือนเดิมค่ะก็จริงๆเราก็ค่อนข้างให้เกียรติกันเหมือนเดิมนะคะใช่เขาเป็นคนน่ารักเป็นคนดี
เขาแอบเป็นห่วงไหมคะเราทำงานค่อนข้างหนัก
ก็จริงๆเรื่องนี้เขาพูดตลอดแหละค่ะใช่แต่ว่าเราก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดแล้วเนาะ
เสียดายโอกาสไหมครับแบบว่าคนดีๆเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรหรอกค่ะก็วันนี้ถ้ายังไม่ใช่วันข้างหน้าก็เราก็ไม่รู้เนาะอนาคตจะเป็นไง
แล้วมีคะในเน็ตสังเกตเห็นว่าหลังๆนี่มีตอบคำถาม
ค่ะ
ข่าวไม่เหมือนเมื่อก่อน
อืมเหมือนเดิมนะคะจริงๆมินก็ตอบเหมือนเดิมแหละค่ะแต่ว่าประเด็นอาจจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนิดหนึ่งใช่แล้วก็อาจจะมีบางประเด็นที่ มันมีการตอบซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะต้องมีความชัดเจนมากขึ้น
เหมือนเขาอาจจะมีคอมเมนต์ว่าอาจจะตอบดูแข็งดูแบบอะไรอย่างงี้ไป
อืม อืมไม่หรอกมั้งคะจริงๆแล้วมินก็ยังเหมือนเดิมนะคะใช่
อืมรู้สึกไงบ้างคนมองว่าดูเราดูเปลี่ยนไป
ไม่หรอกมันเป็นช่วงก็เป็นช่วงอย่างเงี้ยแหละค่ะมีแบบเป็นแล้วแต่ช่วงค่ะใช่
คนรอบข้างก็ไม่ได้ทักอะไร
ไม่เลยไม่เลยค่ะมินก็ยังปกตินะคะก็ยังร่าเริงปกติอาจจะเป็นช่วงนี้ป่วยด้วยนิดหนึ่ง
เหมือนมีคนตั้งกระทู้ว่าไม่อยากแบบติดตามผลงานมินแล้วค่ะเพราะเหมือนแบบมินชี้แจงเรื่องนี้ไม่ได้แล้วก็เหมือนนิสัยเปลี่ยนไป
อืม อ๋อไม่จริงๆมินยังยืนยันเรื่องนี้เหมือนเดิมนะคะจริงๆแล้วเรื่องนั้นก็ค่อนข้างมีความกระจ่างแต่ว่ารอเวลาที่ไปเอาของแค่นั้นเองเนาะก็อย่าเพิ่งเร่งแล้วกันนะคะหรือว่าอาจจะให้จ้างคนไปเอาก็ได้ก็คือตอนนี้เราก็พยายามจะเร่งที่สุดแต่ว่าเรื่องนี้มันยังไม่มีคำตอบจริงๆมินก็ยังไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้มินก็เร่งทำงานทุกอย่างเท่าที่ทำได้เนาะก็ ให้เวลานิดหนึ่งแล้วกันค่ะเพราะจริงๆมันก็มีการตรวจสอบไปแล้วเนาะแล้วก็มินก็ทำทุกอย่างตามกฎหมายทุกอย่างก็
อืม
จริงๆชี้แจงไปหลายรอบแล้วไม่ได้มีช่องลับลึกลับใดๆทั้งสิ้นมินก็เดินออกปกติไม่ได้มีการตรวจ
อืม
ใดๆเนาะใช่
ที่จะให้คนไปเอาให้แบบเอากลับมาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย
อืมจริงๆควรไปเอาเองค่ะใช่เพราะว่าเราก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเนาะเกิดเอาคนเอากลับเข้ามาแล้วไม่มีการตรวจสอบหรือไม่มีการแบบเสียภาษีอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเพราะจริงๆเราก็ซื้อมาใช้อะค่ะ
อืม
อืมจริงๆเราไม่ได้ซื้อมาขายอยู่แล้วเราซื้อมาใช้แล้วก็เราไม่รู้ว่าถ้าฝากคนอื่นมันจะเข้ามาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราเอาเข้าไปเองมันก็มีประเด็นอยู่แล้วก็จะได้ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวชัดเจนถูกต้อง
นอยไหมคะเพราะคนก็ยังจับผิดเรื่อยๆเนาะเรื่องแบบ
อ๋อไม่หรอกค่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็เป็นเรื่องผลประโยชน์เนาะทุกคนก็อยากจะเท่าเทียมทุกคนก็อยากจะ ได้รับผลประโยชน์ที่ดีที่สุดในระดับของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจค่ะ
อึดอัดไหมคะที่คนแบบจับโยงมาเรื่องผลงานเรื่องพฤติกรรม
ไม่เลยค่ะไม่เลยค่ะเพราะเราก็ยังใช้ชีวิตปกติเนาะก็ยังได้รับโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่หลายๆท่านเพราะว่าจริงๆเราก็ดำเนินชีวิตปกติแล้วก็ไม่ได้มีความผิดปกติในการทำงานความรับผิดชอบทุกอย่างยังปกติค่ะแล้วก็ทำงานเต็มที่เหมือนเดิม
คนมองว่าเราเครียดขึ้นหลังจากโดนกระแสเรื่องกระเป๋าอะ
ยังไงคะ
เหมือนเครียดแบบดูเครียดดูแบบ
เครียด
ส่วนไหนที่บอกว่ามินเครียดขึ้นคะ <chuckles> ไม่มีเนาะใช่มินก็ยังใช้ชีวิตปกติค่ะก็ น่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหนักมากกว่าเพราะว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างได้รับโอกาสเยอะแล้วก็เราก็เลือกที่จะรับงานเยอะด้วยเพราะช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะพักผ่อนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยกลับมารับงานมากขึ้น
ก็มีหลายคนวิจารณ์แรงมากว่าเอ๊ะมินแบบดังขึ้นเลยเปลี่ยนไปหรือเปล่า
อืมจริงๆมินว่ามินก็เหมือนเดิมนะคะใช่ก็ถ้ามีอะไรที่ มินทำให้หลายๆคนไม่พอใจก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะก็มีอะไรก็บอกได้เตือนได้แล้วกันเพราะว่าจริงๆมินก็ถือว่าโตมากับวงการบันเทิงเนาะแล้วก็ เราก็เติบโตขึ้นในทุกๆปีแต่ว่า บางทีมินคิดว่าคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เราจะไปตามเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้เพราะบางทีเราก็อาจจะไม่เหลือความเป็นตัวตนเลยเพราะว่า คอมเมนต์มัน บางทีมันมีหลายคอมเมนต์แล้วก็ไม่เหมือนกันเลย เพราะบางทีเราเลือกที่จะฟังคอมเมนต์หลายๆทีแล้วมันก็ ทำให้เราไม่รู้จะทำอะไรอะค่ะใช่ก็เลือกที่จะไม่อ่านแล้วก็มีความพอดีดีกว่า อืม